สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาไงจะใครละนะครับวันนี้แพรวาก็จะมาร้องเพลงอีกนะคะ อีกหนึ่ง อี พี นะคะ เมื่อกี้ อี พี แรกซึ่งยังไม่ได้ลง YouTube เลย ตอนนี้ก็กำลังจะลงนะ แต่ว่าขอเอา อี พี สอง ไปรวดๆด้วยเพลงอย่าเกเรของพี่ลำไยไหทองคำนะคะ เดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังเลย นี่ค่ะลำไยหน้าว่าคล้ายๆลำไยปะ ก็คล้ายเนาะ มาฟังกัน แพรวาร้องบายแพรวา แบบแนวลาติน อินเดียอินเดียนิดๆ น้องที่มันยังหันนา ทำหน้าจะบอกตาบอกตาแต่ใจบันแหลบไปทำตาห้ามเกเรอย่าเกเร อืมหักแล้วห้ามเทเดห้ามเทเลห้ามนอกใจ หักแล้วบ่มือไกบ่ไปแบบใดไม่น่าบอ มีได้แต่ลงไปเดียวแต่แต่ไปในรถที่สอง แฟนแฟนแต่จริงจังแต่มันมันดำเดินจะคอง อย่าเกเร อย่าเกเร มีนี่นะมีใจแต่พบกันไปแล้วเด พอสอนแต่พอเตือนให้มันแมนใจโลเล สัญญาจะมันธรรมดามากแล้วแต่จานให้เป ว่ามาดีดีจะมาหักแล้วแต่มันดึงให้เพล ในเกเร ไม่เกเร เกเรอย่าเกเรอย่ามานอนเทเดบเดเดอย่าเกเรอย่าเกเรอย่ากมาเทนนานเท เกเรอย่าเกเร นำเกเรอย่าเกเรอย่ามาเทนตานเท เดินเลยเลย ถ้าปามมุดอายนั่นนั่นทำมันมันอายนั่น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 ใจน้องพี่ ยามมาเลยหำมองมองนี่ ต้องมังมองมองมองนี่นอนเดินนอนแต่แต่แต่พูดเดียวเป็นแต่แต่ต้องเพียงดันเตียงเรื่องของเธอปัจจัยที่สองแล้วลองอย่ามีธรรมดามันจะหลีอย่าเหตุใดท่านลางเลือใจ ของสาวเดือ อืมอืมอืม ลีดีจะมีใจแล้วพบกันไปแล้วเด พอสอนแต่พอเตือนแต่มันนอนใจละเล สัญญาแต่มันบรรดาหักแล้วบ่จะเลยเปล บอกมาดีดีจะมันหักแล้วแล้วมันจะให้เป ไม่เกเร ไม่เกเร เกเรเกเรเนี่ยนานเทนะบะเดเด อย่าเกเรอย่าเกเรมาเทนะดาเลยอย่าเกเรอย่าเกเรอย่ามานันเทนะ อย่าเกเรอย่าเกเร เกเร มามาหมดอาย มาหมดอายเพราะว่าปัญญาเจอใจน้องที่แต่ได้กันเล่มองมองมองนี่มองนั่นมองมองนี่การนี้มันนอนอย่าไปเป็นผู้เดียวจะเป็นต้องเปลี่ยนนางเที่ยวลงของ ไปที่สองได้รองอย่ามีแต่ไม่ต้องไปรีไปเหตุใด นั้นนางเบิกใจ น้องสาวเดือน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งกดกิ้งให้ด้วยนะคอมเมนต์ด้วยว่าลองพอปะ